เรื่องย่อทองประกายแสด EP 6 ทองดี หมดความอดทนความขี้หึงของวีระชัย เรื่องย่อทองประกายแสด EP 6 ทองดี หมดความอดทนความขี้หึงของวีระชัย ในตอนที่ 6 ของละครทองประกายแสดเรื่องราวของทองดี หรือทองประกายเริ่มเข้าสู่ช่วงที่เธอ ต้องเผชิญกับความอึดอัดใจในความสัมพันธ์ของเธอกับวีระชัยชายหนุ่มผู้มั่งคั่งที่เคยให้ชีวิตที่สุขสบายกับเธอวีระชัยนั้น เป็นคนที่หลงไหลในความงามของทองดีอย่างมาก แต่ความรักของเขากลับกลายเป็นความหลงที่เต็มไปด้วยความหึงหวง วีระชัยเริ่มแสดงพฤติกรรมที่เป็นเจ้าของทองดีมากขึ้นเรื่อยๆ เขาติดตามทองดีทุกที่คอย ตั้งคำถามถึงทุกสิ่งที่เธอทำและแสดงความไม่พอใจทุกครั้งที่เห็นเธอใกล้ชิดกับชายอื่นความขี้หึงของเขาทำให้ทองดีเริ่มรู้สึกถึงความกดดัน และความไม่อิสระในชีวิตวีระชัยไม่ไว้ใจเธอเลย และเริ่มควบคุมชีวิตทองดีมากขึ้นเรื่อยๆ ทองดีที่เคยหวังว่าความสัมพันธ์กับวีระชัย จะทำให้เธอมีชีวิตที่สุขสบายเริ่มรู้สึกว่าตนเองกำลังถูกคุมขังอยู่ในกรอบที่วีระชัยสร้างขึ้นเธอพยายามพูดคุยกับเขา เพื่อให้เข้าใจถึงความรู้สึกของเธอ แต่ทุกครั้งที่พยายามอธิบายวีระชัยกลับไม่ฟัง และยิ่งแสดงความขี้หึงมากขึ้น ใน EP 6 ความอดทนของทองดีเริ่มหมดลงเมื่อเธอรู้สึกว่าตนเองไม่สามารถทนต่อพฤติกรรมของวีระชัยได้อีกต่อไปเธอ เริ่มพิจารณาว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการแม้ว่าวีระชัยจะมอบชีวิตที่ดูเหมือนหรูหรา และมั่งคั่งแต่ทองดีกลับต้องแลกมาด้วยความอิสระและความสุขที่หายไป ตอนนี้จบลงด้วยการที่ทองดีตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับวีระชัย และพูดถึงความรู้สึกของเธออย่างจริงจังท่ามกลางความกดดัน และความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงขึ้นการตัดสินใจของทองดีในตอนต่อไปอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเธอขณะที่วีระชัยไม่พร้อมที่จะปล่อยให้เธอจากไปง่ายๆ